มาอีกแล้วกล้วยแม่ คอยชื่นชม ไม่มีดินนะคะแต่ปลูกได้จ้ามีแค่นี้เอง หลุมพอเพียงจ้า ออกไปแล้วเก้าหนึ่ง วันหน้าก็เล็งเอาใหม่นะจ้า ดูสิ พาเงินพาทองเข้าบ้าน ดูสิจ้า เมื่อวานนี้อะไรเข้ามาวันนี้อะไรเข้ามา ดูสิลูกเอาเงินหมื่นล้านแสนล้านเข้าบ้าน ก็อยู่เนี่ยเห็นปะ เห็นปะ
เดี๋ยวว่า
พาเงินล้านเข้าบ้านนะเนี่ย ดูดิ ไปหาหนูเลยน่ะ ไปอยู่กับหนูอ่ะดูสิ เห็นไหม <laughs> ตลกไหมอ่ะลูกตลกไหม เห็นปะ <laughs> ดูอะไรจ๊ะดูอะไร อีแอบมาตอนไหนเนี่ยดูสิ ดูสิมาทำอะไรจ๊ะ มาทำอะไร มาทำอะไรเนี่ยมาจากไหนเนี่ย มาตังใช่ไหมใช่มาตังไหม มาทำอะไรมาทำอะไร ไปละไปละกลัวกล้องไปละปัดตูดไปละ มากินข้าวด้วยกันจ้าเตรียมไว้ตั้งแต่เช้าแล้วเพิ่งได้จังหวะ รวมยอดจ้าเช้ากลางวันเย็น กินด้วยกันนะจ้า อร่อยจ้า